กล้วยไม้มีดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปเช่นนั้น แต่ดอกออกคราวไรงามเด่น งานสั่งสอนปลูกปั้นเสร็จแล้วแสนงาม หม่อมหลวงปิ่น มาลากุล เรียนคณะกรรมการคัดเลือกผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เพื่อพิจารณาคัดเลือกรางวัลคุรุสภา ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่าน ข้าพเจ้า นายเรืองเดช ใหญ่นอก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนดงใหญ่วิทยาคม รัชมังคลาภิเษก ขอนำเสนอประวัติและผลงาน เพื่อประกอบการพิจารณาคัดเลือกรางวัลคุรุสภา ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ดังต่อไปนี้ นายเรืองเดช ใหญ่นอก เกิดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อายุ สี่สิบเจ็ด ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่ครูวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นับถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมระยะเวลา ยี่สิบสาม ปี ยี่สิบ วัน เริ่มปฏิบัติหน้าที่ผู้บริหารสถานศึกษาวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นับถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมระยะเวลา สิบแปด ปี หนึ่ง เดือน สิบสาม วัน ประวัติการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษา เรียนที่โรงเรียนเมืองคง อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา ปริญญาตรี วิชาเอกฟิสิกส์ สถาบันราชภัฏบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ ปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อระดับปริญญาเอก สาขาการบริหารและพัฒนาการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ด้วยความตั้งใจแน่วแน่ที่อยากจะเป็นครูตั้งแต่เด็ก ทำให้เมื่อจบการศึกษาออกมา ข้าพเจ้าจึงสอบบรรจุเข้ารับราชการครู และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ จากนั้นจึงสอบคัดเลือกเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน สอง โรงเรียน และสอบคัดเลือกได้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนมาแล้ว ห้า โรงเรียน ประกอบด้วย หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองแคนหัวฝาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามหาสารคามเขตสอง ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะทำงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จัดทำข้อมูลสารสนเทศที่สำคัญเพื่อพัฒนาโรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษาอย่างต่อเนื่อง สอง โรงเรียนบ้านแวงเหล่าเก่าน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มหาสารคามเขตสอง เป็นวิทยากรค่ายสานฝันโอเน็ตของสำนักงานเขตพื้นที่ และได้พัฒนาโรงเรียนจนโรงเรียนมีผลการทดสอบโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศ และโรงเรียนได้รับรองมาตรฐานการศึกษารอบสาม จากสมศ สาม โรงเรียนบ้านโคกไร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามหาสารคามเขตสอง โรงเรียนได้รับรองมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร จากกระทรวงสาธารณสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้รับป้ายพระราชทานงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้พัฒนาจนประสบความสำเร็จ และได้ออกรายการอีสานวันนี้
ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับกลุ่มเด็กและเยาวชนจากโรงเรียนบ้านโคกไร่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับก็ได้ร่วมโครงการพลังมดซึ่งเป็นกิจกรรมสร้างการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชนนะครับในการกำจัดการขยะและก็สิ่งแวดล้อมในชุมชนด้วยนะครับ
สี่ โรงเรียนประชาพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมกีฬาเพาะกายในโรงเรียน ทำให้นักเรียนที่เป็นนักกีฬาได้เป็นตัวแทนของจังหวัดมหาสารคาม ไปแข่งขันกีฬาแห่งชาติในรอบหลายๆปีที่ผ่านมา และนักเรียนที่เป็นนักกีฬาได้เป็นตัวแทนระดับประเทศ ไปแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติที่ประเทศเนปาล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า โรงเรียนดงใหญ่วิทยาคม รัชมังคลาภิเษก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม ข้าพเจ้าได้พัฒนาโรงเรียน จนโรงเรียนเป็นสถานศึกษานำร่อง การใช้โปรแกรมการฝึกอบรมลูกเสือ ประเภทลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้รับรางวัลเหรียญทอง ประเภทเนตรนารีวิสามัญ การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนั้นโรงเรียนยังได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวด Best Practice ประเภทโรงเรียน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การปฏิบัติตามมาตรฐานผู้ประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา สิบสอง มาตรฐาน ดังนี้ มาตรฐานที่ หนึ่ง ปฏิบัติกิจกรรมทางวิชาการเพื่อพัฒนาวิชาชีพการบริหารการศึกษาให้ก้าวหน้าอยู่เสมอ ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง สมาชิกคุรุสภาประเภทสามัญ สอง สมาชิกสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย สาม สมาชิกสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย สี่ สมาชิกสมาคมพัฒนาวิชาชีพการบริหารการศึกษาแห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลยกตัวอย่างเช่น รางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น จากสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้บริหารการศึกษาดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับเหรียญทอง ประเภทผู้อำนวยการยอดเยี่ยม ด้านวิชาการ และด้านการบริหารจัดการ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และรางวัลผู้อำนวยการกองลูกเสือระดับเหรียญทอง การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาตรฐานที่สอง ตัดสินใจปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ โดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นกับการพัฒนาของผู้เรียน บุคลากร และชุมชน ข้าพเจ้าเปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรหลักที่เกี่ยวข้อง เข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญขององค์กร ส่งผลให้บุคลากรในโรงเรียนได้รับรางวัลครุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักเรียนเป็นตัวแทนนักกีฬาทีมชาติไทย ไปแข่งขันกีฬาเพาะกายในระดับนานาชาติที่ประเทศเนปาล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนั้นแล้วยังได้ส่งเสริมความร่วมมือกับชุมชนในการตัดสินใจร่วมกันในกิจกรรมที่สำคัญของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่สาม มุ่งมั่นพัฒนาผู้ร่วมงานให้สามารถปฏิบัติงานได้เต็มศักยภาพ ข้าพเจ้าได้เสริมสร้างความสามัคคีและร่วมกิจกรรมของหมู่คณะทั้งในและนอกหน่วยงานอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ส่งเสริมให้บุคลากรและนักเรียนภายในโรงเรียนใช้ชีวิตอย่างพอเพียง รู้จักเก็บออมผ่านธนาคารโรงเรียน และส่งเสริมให้พัฒนาตนเองเต็มศักยภาพอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ สี่ พัฒนาแผนงานขององค์การให้มีคุณภาพสูง สามารถปฏิบัติให้เกิดผลได้จริง ข้าพเจ้าส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาแผนคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบาย ความต้องการ ปัญหาของสถานศึกษาและท้องถิ่นจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆฝ่ายอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ มาตรฐานที่ ห้า พัฒนาและใช้นวัตกรรมการบริหารจนเกิดผลงานที่มีคุณภาพสูงขึ้นเป็นลำดับ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความขยันหมั่นเพียร มุ่งมั่นและตั้งใจในการทำงานทุกๆอย่าง เป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งด้านการครองตนครองคนครองงาน มาตรฐานที่ หก ปฏิบัติงานขององค์การโดยเน้นผลถาวร ข้าพเจ้าปฏิบัติงานขององค์การโดยเน้นผลถาวรกล่าวคือ การขยายผลและเผยแพร่กิจกรรมด้วยการน้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนาคุณลักษณะพอเพียงของผู้เรียน ด้วยการบูรณาการ ดี อาร์ เค โมเดล ไปสู่กลุ่มสาระทุกกลุ่มสาระอย่างต่อเนื่องตลอดทุกปีการศึกษา มาตรฐานที่ เจ็ด ดำเนินการและรายงานผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างเป็นระบบ ข้าพเจ้ามีการรายงานติดตามตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผนอย่างเป็นระบบ โดยใช้เครื่องมือการตรวจสอบที่มีคุณภาพ มาตรฐานที่ แปด ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยศีลสมาธิปัญญา ยึดจรรยาบรรณในการประกอบวิชาชีพ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักคิดหลักปฏิบัติ ถือเป็นศีลหลักในการดำเนินชีวิต พึ่งพาตนเอง ขยันหมั่นเพียร รับผิดชอบ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข ได้รับรางวัลผู้บริหารดีศรีรัชมังคลาภิเษกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และรางวัล หนึ่งหมื่น ครุชนคนคุณธรรม เป็นต้น มาตรฐานที่ เก้า ร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานอื่นอย่างสร้างสรรค์ ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมความร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานอื่นอย่างสร้างสรรค์ โดยผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กร มีความรักความสามัคคี มีบรรยากาศที่ดีในการพัฒนาสถานศึกษา ทำให้การพัฒนาคุณภาพการศึกษาบรรลุวัตถุประสงค์ด้วยดีเสมอมา มาตรฐานที่ สิบ แสวงหาและใช้ข้อมูลข่าวสารในการพัฒนา มีข้อมูลสารสนเทศที่ครอบคลุมในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน มาตรฐานที่ สิบเอ็ด เป็นผู้นำและสร้างผู้นำทางวิชาการในหน่วยงานของตนได้ ข้าพเจ้ามีความเป็นผู้นำทางวิชาการ และสามารถสร้างผู้นำทางวิชาการในหน่วยงานอย่างต่อเนื่อง มีการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรอย่างเหมาะสม มีการศึกษาดูงาน สถานศึกษาที่ประสบความสำเร็จเพื่อนำมาต่อยอดพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาตัวเองอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ สิบสอง สร้างโอกาสในการพัฒนาได้ทุกสถานการณ์ ข้าพเจ้าสร้างโอกาสในการพัฒนาในทุกสถานการณ์ แม้ช่วงที่เกิดโรคระบาดโควิดอย่างหนัก ได้แสวงหาวิธีการในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง จนประสบความสำเร็จ ทำให้บุคลากรร้อยละร้อยมีความพึงพอใจต่อการปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย การพัฒนาคุณภาพการศึกษาจะให้ประสบความสำเร็จนั้น จะต้องได้รับความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ จากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ในการเสียสละกำลังกาย กำลังใจ และกำลังทรัพย์ ในการร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตลอดอายุราชการที่เหลืออยู่นี้ ข้าพเจ้าขอปวารณาตัว ในการเสียสละกำลังกาย กำลังใจ และกำลังทรัพย์ ในการพัฒนาบุตรหลาน ให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศชาติ ให้ยั่งยืนต่อไปในอนาคต สุดท้ายนี้ ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ในการพิจารณาคัดเลือก ผู้เสนอขอรับรางวัลคุรุสภาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของนายเรืองเดชใหญ่นอก ผู้อำนวยการโรงเรียนดงใหญ่วิทยาคม รัชมังคลาภิเษก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ